สวัสดีผม อ่ะ มาดูข่าวของตัว Cardano Villa หน่อยนะ ตัวนี้นะครับเคยขายตัวของ land ไปเรียบร้อยเป็นบ้านแบบนี้นะ ถ้าใคร ได้ติดตามนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีบ้านขายกันอยู่ในตัวของ เจ พี จี Store นะ นะครับ แล้วก็ตัวของ C NFT นะครับ หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็รอบนี้นะ อีกประมาณกี่ชั่วโมงที่เขาบอกหน้าเว็บนะครับ นี่ รอบของ Pre-sale นะครับ ก็จะขายในอีกนี้ แล้วก็สำหรับ Public นะครับ ก็อีก เก้า ชั่วโมง นะ ก็ใครมีสิทธิ์ซื้อตรงไหนก็ลองเข้าจับจ้องจับต้องตรงนั้นนะครับ สี่ ชั่วโมงนี้คนที่ซื้อได้คือใคร Pre-sale เนี่ย ก็ลองลองกดเข้ามาดูนะ ใช้ Cardano แล้วก็ไม่ได้บอกว่าใช้กี่ Cardano <laughs> ada นั่นแหละนะครับ ไม่รู้ว่าใช้กี่ ada ซื้อนะ ซึ่งราคาของมันนะครับ มันอยู่ประมาณนี้ อ่ะ กดตรงนี้นะครับ กดที่หน้าเว็บ แล้วก็กดไปที่ไอ้คอลเลคชันของเราเนี่ยนะ ก็มีขายอยู่หกห้า หกร้อยห้าสิบนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ราคาโฟอยู่ที่ หกสิบสี่ ada นะครับ ความ rarity เนี่ยดูกันยังไง อันนี้ก็ไม่ทราบนะ มันมิ้นกันเห็นจะมิ้นก็เลยจะมาดูนี่แหละนะครับ อ่ะ นะครับ นี่ฮะ มีเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ว่า ความ rare ตรงนี้ป่ะ ลองไปดูที่แพงๆมันอะไรอะ แล้วก็มีการ Verify เรียบร้อยนะ เครื่องหมายมีอยู่นะครับ อ่ะ ไปดูที่แพงๆหน่อยสิ ร้อยห้าสิบอ่ะ ร้อยหกสิบแปดอ่ะ มา เป็นยังไง ดูสิ นี่ฮะ ตรงนี้เลขห้าขึ้นมาจากสี่นะ เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไปดูแพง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  นี่ บ้าน เป็นบ้านไม้ สวยๆ หนึ่งคูณหนึ่งพลอต มินิวิลล่า มันเป็นยังไง ออฟฟิศ ออฟฟิศ แกลเลอรี่ อ๋อ รูปแบบบ้านอะเนาะ มินิวิลล่า อันนี้ล่ะ ออฟฟิศ ออฟฟิศเหมือนกัน มีรถด้วยเหรอ แลมโบด้วยเหรอ จอดอยู่ <laughs> นี่ฮะ เฮ้ย ที่แพงอาจจะมีรถจอดด้วยป่ะ แลมโบอะไรจอดเนี่ย ใช่ไหม เกี่ยวป่ะ นี่เทสลาจอดอยู่ด้วย เออ เอา นี่คุณซื้อ คุณมีจา มียานอวกาศจอดนี่ อย่างแจ๋ว <laughs> Spaceship เออ ยังไงนะ ดูเนี่ย คล้ายๆว่ามีอะไร option อะไรเพิ่มในบ้านใช่ไหม ไอ้ถูกๆเมื่อกี้ตกลงมีอะไรจอดอยู่มั้งไม่มีใช่ไหมเนี่ย บ้านเปล่าๆนะครับ อันนี้มีไมโครโฟนอยู่บนหลังคา มันเป็นอะไรอะ ป้ายโฆษณาเหรอ บาสเกตบอลอยู่ นี่เป็นสนามบาสอยู่ข้างหน้านะครับ ก็นี่แหละ รูปแบบความแตกต่างของมันนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวพออีกสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาจะมีตรงนี้ขายเป็น mini commercial นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะ สุ่มนะ เป็นการสุ่ม แปะอยู่ข้างบนหลังคาบ้านเปล่า <coughs> เนี่ยนะครับ ส่วนตรงนี้ คือไม่ได้บอกรายละเอียดไง ว่ามันจะอะไรยังไงนะ ว่าใช้กี่ กี่ ada ซื้อนะครับ เออ รายละเอียดไม่บอกเลยอะ เหลือไปกดในทวิต มีบอกไหม ไม่บอกเนอะ อย่าบอกมิ้นฟรีนะ ให้ฟรีป่ะเนี่ย ไม่บอกราคาเนี่ยฮะ จริงๆมันต้องบอกนะ เพียงแต่เราหาไม่เจอใช่ไหม เออ คือ อ่ะ ถ้าไม่บอกก็ไม่เป็นไร ก็เก็บเก็บไว้ ไม่ ไม่ถึงร้อยเอได้แล้วนะครับ เพราะราคามันขายกันอยู่เจ็ดสิบใช่ไหม ถูกๆอ่ะ เออ ก็ลองดูนะ อืม อีกเก้าชั่วโมงนะครับ อีกสี่ชั่วโมงลองมา ไม่รู้ว่าไอ presale ตรงนี้ใครเป็นคนซื้อได้บ้างนะ ลองกดเข้ามาดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้ารอบ public นี่คือแน่นอนทุกคนซื้อได้นะครับผม อันนี้ก็เห็นมันประกาศมิ้นท์กันอยู่ ผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรก่อนหน้านี้นะ เพียงแต่เราเคยเห็นบ้านในพวกนี้อยู่ในตัวของ Market ที่มันขายกันอยู่ทั้ง ซี NFT กับตัวของ เจ พี จี Store เนี่ยนะครับ แต่ตลาดอื่นเราก็ไม่เห็นนะ ก่อนหน้านี้เราก็มาซื้อตัวของ World of Cardano กันอยู่ใช่ไหมนี่มันเป็น partner กันด้วย เออ นะ ก็ รายละเอียดอย่างอื่นไม่ทราบจริงๆนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับ เดี๋ยวคล้ายๆว่าเห็นว่ามันเหลือไม่กี่ชั่วโมงไงก็เลยทำคลิปไว้เล็กๆน้อยๆสั้นๆ จะได้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยนะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามTonnamGGด้วยนะ ไปละ สวัสดีครับผม